สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดีเลิศประเสริฐศรีนะครับ ตอนนี้เราก็มาหลังห้างแล้วนะครับ หลบก่อนครับน้องหลบก่อน ก็วันนี้นะเดี๋ยวเรามาน้องน้องหลบก่อนหลบหลบ ก็เดี๋ยวตอนนี้นะฮะเดี๋ยวเราก็จะไปดูบรรยากาศนะครับ การตั้งหน้าฮานนะคะน้องน้องหลบก่อนครับหลบก่อนที่จะถ่าย ก็ตอนนี้นะก็เวทีของเราก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็กางเต็นท์เลยเรียบร้อยทุกอย่างนะฮะแล้วก็โอเค น้องน้องหลบไปทางนู้นก่อนครับ เข้าไปใกล้ นะฮะก็บรรยากาศก็เป็นอย่างนี้นะฮะก็คือหลังห้างตอนนี้ผมก็มามาช้าวันนี้มาช้าเพราะว่าเมื่อคืนตัดต่อ คลิปบ้านพี่แมนนะครับ ถึงตีห้าก็กว่าจะได้นอนๆก็สิบเก้าโมงสิบโมงนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นรถที่ลำโพงนะครับนี่น้องหลบก่อน หลบพี่แป๊บนึงได้ไหมขอขออนุญาตได้ปะ นะฮะเนี่ยฮะบรรยากาศสดๆเลยนะครับนี่เดี๋ยวพาไปดูกันนะครับ อืมใช่ครับเดี๋ยวตอนนี้ตอนนี้จะเป็นรถรางนะฮะ รถรางเวลาน้องแดนเซอร์นะครับมาขนของก็จะมาขนตรงนี้นะฮะนี่ น้องครับน้องน้องพี่ขอโทษนะครับหลบหลบพี่ก่อนได้ไหม โอเคครับ นี่บรรยากาศสดๆเลยนะครับ ทุกคน นี่ครับรถลำโพงนะฮะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศด้านหน้าเวทีหน่อยนะครับ ว่าเป็นยังไง นะครับ ก็พื้นที่ในการกางกางเต็นท์นะฮะก็ก็จะประมาณนี้นะฮะนี่เอ้าน้องน้องน้อง เข้าไป แป๊บนึงนะ นี่นะฮะเดี๋ยวผมก็จะไปเอาของให้กับน้องเต๋าก่อนนะฮะพอดีน้องเต๋า น้องเต๋าอ่า ซื้อข้าวไว้ลืมอยู่ที่รถเนาะเดี๋ยวค่อยพาไปดูบรรยากาศกัน นะครับ นี่ฮะ อ้าวแล้วไม่ใช่พี่เอ็ดดี้พอดีเลยพี่เอ็ดดี้ สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้แม่สวัสดีครับนะน้องน้อง
เออ เดี๋ยวดึงเกมหมดเลย
หลบก่อนหลบก่อนเดี๋ยวพี่คุยไปพี่เอ็ดดี้แป๊บนึง
เดี๋ยวคนก็จะไปซูมที่อื่น
พี่เอ็ดดี้สบายดีไหมครับกินข้าวยังครับโอเคกินข้าวแล้วครับโอเคครับ อ่าครับ น้องน้องพี่จะคุยพี่เอ็ดดี้พี่จะมาตรงนี้พี่ขอขอพื้นที่แป๊บนึงนะได้ไหม
ปะ
มันหลายรอบว่ามันหลายรอบว่า
ฮะ
มันหลายรอบแล้วน้องน้องหลบพี่ก่อนได้ไหม พี่ขอโทษจริงๆนะ
ไม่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  ฉันพูดไม่จะคุยกับกู
ไปก่อน ไม่มีผมคุยกับน้อง ไม่ไม่คุย ไม่คุย อะไร ผมจะคุยกับพี่ทำไมผมมีอะไรพี่มีอะไร พี่มีอะไรหรือเปล่า มีอะไรไหม
ใจฉัน
<laughs> อ๋อครับอ๋อเอาอันนี้อันนี้อันนี้น้องน้องอะไรนะน้องแอด
น้องกดครับ
น้องแอดมินใหม่สาวน้อยเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อโอ้ย อ่ะเราเดินไปก่อนเดินเดินเดินก่อน เดี๋ยวก็คือไม่ใช่นะที่ เอ่อ พี่ให้อ่าที่พี่มาอยากจะคุยกับน้องเนาะตามจริงพี่จะคุยกับพี่เอ็ดดี้แหละพอดีพี่เห็นน้องแบบเข้ากล้องพี่เยอะเกินไปอ่ะ ก็เออก็นั่นแหละเนาะก็ไหนๆก็ไหนๆละไหนอยากเข้ากล้องพี่ทำไมถึงอยากมาเข้าช่องดีเลอร์บัตรซีล่ะครับ
อืม
ผมกินกาแฟอยู่ครับ
เอาไม่ใช่ไม่ใช่ทำไมน้องถึงอยากจะมา แบบว่ามีมาหาเสียงในช่องพี่อะ
ผม ผมกินกาแฟครับ
อืม
ตอนแรกผมก็กินอยู่ตรงที่กินกาแฟครับ
เออ
พี่พี่ก็บอกให้ผมออกครับ
เออ
ผมผมก็เดินไปหน้ารถ พี่พี่ก็บอกให้ผมออกครับ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ก็คือน้องอ่ะคือคือว่าเวลาเราถ่ายงานถ่ายอะไรอ่ะน้องก็ต้องหลบหน่อยนะ
ผมพี่ปอมาแล้ว
เอาของกับพี่ก่อน
ลงให้ได้เลยพี่
อ้าวน้องอิงมาแล้ว
มองจอด มองจอดรถ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าอ่ะไม่มีอะไรวันนี้เราก็จะมาถามน้องกดเนาะเมื่อวานนี้บอส
กลับไปเนี่ยอุ้งยิงมากครับ
เอาตกลงจะให้พี่คุยกับพี่ไหมเนี่ยตกลงจะคุยกับพี่ป่ะ
คุยคุยครับคุย
วันแม่นายสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี แม่นายสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่หน่อยสวัสดีครับ เต็มแล้ว
เขาบอกว่าข้างหน้ามี
โอ้ยมันไกลเกิน
ก็แถวๆเนี้ยหาเลย
สี่สิบบาทก็ไม่ได้ยากหรอก
สี่สิบบาท
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับสวัสดีครับเอาต่อต่อต่อ
บ อืม
อ่า
แล้วพี่ตอบไง
จักรถผู้ใดแน่เนาะมาจอด
มิตรมิตรรถคนอื่น
เอาต่อต่อ
ครับ
ก็เมื่อวานเนี่ยอ่าบอสโจประกาศแล้วกดเป็นแอดมินประจำเพจสาวน้อยก็คือการติดต่อครั้งนี้ดิวดิวไว้นานหรือยังครับ
ประมาณห้านาทีครับ
เหรอทำไงเนี่ยเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อย
ตอนนั้น เมื่อวานเมื่อวานเมื่อวานนี้
อืม
เวลาประมาณบ่ายสองกว่า
อืม
พ่อก็โทรมาบอกครับ
อืม
โทรมาโทรมาบอก
เอาถือพี่แป๊บนึงเอาพูดต่อเลยพูดต่อเลย <laughs> พูดต่อเดี๋ยวพ่อจะมาบอก
พ่อเดินมาบอกผม เพราะว่าจะเป็นแอดมินไหมอืม พ่อให้ทำงาน
อืมถือไปพี่ก่อนพี่ก่อน
ครับ
เดี๋ยวพี่เอาของมือพูดพูดต่อเลยพูดต่อกล้องเลย
พ่อพ่อให้ทำงานทีนี้ ผมก็โอเค แล้วก็เริ่มต้นที่ทำงานวันวันแรกเลยครับ
มันไม่มันไม่คุยรายละเอียดเยอะกว่านี้เนาะเนาะ
ไม่ครับ
เออพูดเลย
เพราะว่ารู้ใจกันครับ
อ๋อมองตาก็รู้ใจ
มองตาก็รู้ใจครับ
อ๋อก็เลยรับรับปาก
ใช่ครับ
อ๋อหน้าที่ของเราทำอะไรบ้าง
ไลฟ์สด สิบเจ็ดนาฬิกาถึงหนึ่งทุ่ม แล้วก็ถ่ายคลิป
อ๋อ
วันหนึ่งต้องขั้นต่ำสี่คลิป
อ๋อสี่คลิป
ครับ
อืมสี่คลิปแล้วแล้วทำได้ไหม
เมื่อวานผมได้สิบเอ็ดคลิปครับ
สิบคลิปก็คือเอาไว้ดองเอาไว้วันละสี่วิสี่
ไม่ดองครับ ก็ลงลงลงไว้เลยครับ
เออสิบเอ็ดคลิป
ใช่ครับ
เออดีใจไหมที่ได้เอ่อที่บอสได้บอสพ่อโจได้เลือกเรา
ดีใจครับผมแล้วก็ได้รู้สึกว่ามันคือโอกาส
ถือหน่อยถือหน่อย
ครับ
เออเออต่อต่อต่อ
คือโอกาสทุกคนเนี่ย
พูดปกติไหมโยมพี่อ่ะไม่ต้องไม่ต้องแอปมากพูดปกติไหมพี่
คือทุกคนเขาก็อยากได้โอกาส และทีนี้พ่อเลือกเรา
เออ
เราก็ต้องทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีถามว่าดีใจไหมดีใจมากครับ
เออ เออ
ใจมาก
ดีใจมากแล้วดีใจไหมที่เอ่อมาสัมภาษณ์กับช่องพี่ดีใจไหม
อืม
เอาความจริงครับเอาดีใจไหม
ดีใจดีใจ
เออใช่ไหม
แต่ว่า
อะไรครับ อะไรเหรอ อะไร
ผมมีกาแฟ
อะไรเหรอ มีมีบัตรน้องมีบัตรยัง
ยังเลยครับ
อ๋อต้องหาบัตรหน่อยเนาะ
ขอบคุณครับ
เปล่าอันนี้บัตรพี่ อันนี้บัตรพี่ครับ อันนี้บัตรพี่
ผมปวดตด
อ๋อตดกันได้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะอะไรนะ มันจะมี เอฟ ซี เขาบอกนะว่า พี่ออสอะไล่กดอย่างงุ้นอย่างนี้อย่างนั้นอะถามจริงว่าถ้าพี่ได้จริงๆพี่จะถ่ายวิดีโอไหม
ไม่ถ่าย
เออ ถ้าอะไรจริง
เป็นเล่นการเล่นกันครับไม่ได้ไม่ได้นู่นนี่นั่นคือ
เออ คือคือ เอฟ ซี ไม่รู้อะผมกับกดมีความลับอะไรกันเยอะแยะมากมายนะฮะก็ไม่ไม่รู้จะอะไรยังไงเนาะ
ใช่ครับ เพราะเพราะว่า
แต่ก็มันแล้วแต่ความคิดคนใช่ไหม
พี่ ครับเพราะพี่ออฟเป็นคนที่ติดต่อเต๋าให้ผมนะครับ
ไม่ใช่ เนี่ยเขาก็รู้หมดเลย คนคนดูช่องพี่เขาก็รู้หมดเลยว่า พี่กับเต๋าเป็นอะไรกันเขาก็รู้หมดทำไมกดต้องมาพูดแบบนี้ด้วยมันทำให้ภาพลักษณ์ของตัวเองเสียไปนะ
อ่า คืออ่าถ้าถามว่าพี่ออฟกับพี่เต๋าเป็นอะไรกันคือ
เอาเอาเอาเรื่องความของเราที่เขาบอกเข้าใจพี่ว่าเขาบอกว่าพี่ออสน่ะไล่กดอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นเวลาถ่ายคลิป
ไม่ได้ไล่ครับคือก็ปกติคือทำคลิปเล่นกันปกติกันครับ
อืมเอาเอาตอนไล่น่ะเอาตอนไล่เสร็จปุ๊บน้องก็ถ่ายอยู่กับผม
คือ ครับ ใช่ครับ
คนดูช่องกดจะรู้เขารู้เลยว่าอ๋อคอนเทนต์
มันเป็นคอนเทนต์ครับอ๋อคลิปวันนั้นเหรอที่ที่ว่าถ่ายไอ้
เออ พี่ออฟไอออฟ
<coughs> ถ่ายพี่ออฟน่ะแล้วก็บอกว่าไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอก่อนได้ไหมเนี่ย
ออฟ อืม เออแล้วผมจะไปถ่ายทำไมอ่ะ
เป็นคอนเทนต์ เออ
คิดสิครับคิดแล้วผมจะถ่ายแต่ว่า เอฟ ซี พี่พี่เพิ่งรู้นะว่าไม่รู้พี่รู้มานานแล้วแหละแต่ว่า เอฟ ซี ช่องนี้ได้ประสิทธิ์ได้ปกป้องได้ดีมาก
ใช่ไหมครับ
ปกป้องดีมากอันนี้พูดแบบถ้าไปเจอกับ เอฟ ซี เอาผมพูดตรงๆ เอฟ ซี ประสาทแดก
ครับ
ก็โอ้โหผมก็เรียกผมก็จะเรียกเลยประสาทแดกประสาทแดก
ครับ
ใครบ้าที่ไหนจะมาถ่ายคลิปไล่
ใช่
แล้วคุณก็ไม่รู้หรอกว่าผมกับน้องน่ะมีอะไรกันมากแค่ไหน
ครับผม
นะครับไม่ใช่เฉพาะเรื่องในงานนะครับ
ใช่
เรื่องนั่งเรื่องนอนเรื่องบนเตียงคุย
เฮ้ย
บนเตียงเราคุยคุยกันไหม
เฮ้ย
เออเวลาพี่อยู่กับเต๋าอยู่บนเตียงกับเต๋าเขาก็โทรมาหาน้องตลอด
ใช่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 ครับใช่
นะครับ
ใช่ครับ
อ่ะฝากฝากหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวไปเอาของ
เอาเอาของมาเนี่ยเอาเนี่ยเอาเอาเข้ามาก่อนเอาขอบคุณน้องกดมาก
ครับผม
โอเคสวัสดีครับโอเคครับสวัสดีครับ
ครับ